สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะโอ้ยเมื่อคืนบอดบอยกับซ้อแอนนะครับเล่นอยู่บ่อไก่บ่อไก่เล่นอยู่จังหวัดมหาสารคามนั่นเองอยู่แกงเลิ่งจาน แล้วก็ซ้อแอนก็เป็นวันหยุดนำสำหรับเมื่อวานก็เลย ติดตามไปดูแลสามีนี่ตั้งแต่หลังฮ้านหลังเวทีพุ่นละพี่น้อง หลังจากที่เสร็จสิ้นนะครับภารกิจประมาณตีสาม บอสบอยกับซ้อแอนก็เลยกลับมาขอนแก่นไป กลับมาฮอดขอนแก่นมันก็หิวตัวดึกๆเนาะพี่น้องเออมื้อนี้ซ้อแอนก็เลยเป็นแม่บ้านตัวอย่างอืมนะครับเป็นแม่บ้านตัวอย่างดูแลสามีสุดที่รักอย่างบอสบอยนะครับเฮ็ดหยังให้กินพี่น้อง ต้มมาม่า ใส่ไข่หลายๆนะครับเพื่อลูกเพื่อสิบำรุงแล้วก็ใส่หมูย่อลงไปอีกโอ้ยบอกเลยว่าเป็นตะกินคักเป็นตะกินพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศเป็นแบบใด บอกเลยว่าฟิน กับคู่นี้อีหลีพี่น้องไปเบิ่งช่วงดึกๆนะครับก่อนที่สิเดินทางลงกรุงเทพนั่งเครื่องบินกลับไปกรุงเทพไปคุยธุระเกี่ยวกับสปอนเซอร์พี่น้อง
สวัสดีครับผมกลับมาถึงบ้านนะครับจากมหาสารคามมาที่ขอนแก่นนะฮะลงเวทีประมาณตีสามนี่ครับหมดหน้าที่ก็กลับมาจริงๆแล้วก็ปกติก็ต้องอยู่ถึงเต้ยลานะครับแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้เช้านี้นะฮะ จะไปกรุงเทพครับไป คุยงานหนึ่งสปอนเซอร์ปีหน้านะครับผมก็จะบินประมาณแปดโมงนะครับไปพร้อมกับคุณแอนอรดีวันนี้แอนไม่มีงานนะครับจะไปเป็นเพื่อนนะครับก็ไปกับขอนแก่นนะฮะกลับมาประมาณ หกสิบกว่ากิโลนี่แหละพี่น้องนะครับก็เลยมาถึงเร็วหน่อยตอนนี้ตีสี่นะครับก็มาถึงบ้าน หิว คงสิบได้นอนครับบินแปดโมงก็ต้อง หกโมงครึ่งก็ต้องออกไปที่สนามบินแล้วนะตอนนี้ตีสี่อาบน้ำเก็บกระเป๋า จัดของนะครับก็จะคงจะพอดี นะครับ อรดีกำลังต้มมาม่าครับผมทุกคนวันนี้นะครับเรา จะได้ชิมฝีมือนะครับ ในการต้มมาม่านะครับซึ่งเป็นอาหารที่ง่ายที่สุด <laughs> แล้วก็เหมาะกับพวกเรา
อร่อยที่สุดในโลก
ครับนี่นะครับเราก็จะเริ่มมาม่า อาหารที่ ประหยัดเวลา <laughs> แล้วก็อิ่ม
หรือเปล่า
อะไรเนี่ย
หมูยอ
ของใคร
ไม่รู้อยู่ในตู้เย็น
ของใคร
ไม่รู้
ใครเอามาให้
ไม่รู้ค่ะอันนี้อยู่ในตู้เย็น ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหน
กสิของผู้เดียวนั่นตัว
เอา เอามันเป็นเอา เอฟซีเพิ่งเอามาฝาก
อืมก็มีหมูยออะไรที่อยู่ในตู้เราอยากใส่อะไรก็คือใส่ลงไปเลย นะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่า
นี่เขา
ว่าตั้งแต่วันไหนอ่ะ
มันไม่เสียหรอกหมูยอ
ไม่เสียหรอก
ผักบุ้งเหลืองแต่วันไหนครับ
ตั้งแต่วันไหน วันวันนั้นที่ตัวเองผัก
ตั้งแต่นู่น
ตั้งแต่วันที่เราหยุด
เออ ครับ
เราเรากิน
หมูกระทะ ไม่วันไหนที่
ใช่ไม่ใช่เขาสั่งมาต่างหากที่เขาอยากกิน
อืม
ไอ้นั่นนะ
เนี่ยเขาเขาชิมหน่อย ไม่เสีย
ไม่เสียดมละ
อืม
ใช้ใส่แค่แท่งเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เยอะเกินมันจะไม่อร่อยแต่ว่า คือรอบที่แล้วอ่ะแอนให้พี่บอยต้มใช่ไหมแล้วทีนี้
ใส่น้ำน้อย
ใส่น้ำน้อย
อืมตัวเองบอกว่ามันเค็ม
ไม่คือแอนเป็นคนชอบใส่น้ำเยอะๆ
อ๋อแต่พี่
เออ คือมันได้สดนะ
คือคือ ชอบเหมือนกันเลยก็คือชอบเส้นหมี่ แต่ว่าชอบใส่น้ำน้อยๆเค็มๆอะไรประมาณนี้
ถ้างั้นต้องตักแบ่งให้ตัวเองก่อนอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรตัวเองก็ใส่มาเลยเดี๋ยวเขาปรุง
ก็ปรุงเหมือนเดิมอ่ะ
แต่มือนั้นมันหน่อยอีหลี เขากาผิด
แทบจะบ่ได้แบบมีน้ำเลย
เอาตะล่ำมันก็ได้หรอกครับ
เดี๋ยวพี่บอยกินตะล่ำผักบุ้งมันบ่มากินใบ
อืม
เดี๋ยวข่อยเป็นคนกินใบมัน
ทำไมเราไม่ค่อยเหมือนกันเลยอ่ะ
แต่ว่ามันมันเละแล้วแหละตัวเองมันไม่น่ากินเท่าไหร่ กินไหมอ่ะ
ก็ไม่ต้องใส่หรอก
เนาะ
แต่เลตนแท้ ตัวเองพูดน่าสงสารมากเลยอ่ะ เออ
อืม
ทุกคนไม่ไม่มีผักกาดขาวเหรอ
บ่มี
มีผักอยู่ถุงเดียว ในตู้
กับบ่ได้ซื้อไว้เพราะว่าบ่ได้คิดว่าจะอยู่บ้าน
เนาะก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยนะครับจริงๆแม้กระทั่งมาม่าเนี่ยก็ไม่อยากซื้อไว้นะเพราะว่าถ้าซื้อไว้นานเราไม่ได้กินเนี่ยมันก็จะแบบ
ใช่
มันเหมือนกับมัน มันมันจะรสชาติไม่ดีไหม ถูกไหม นี่นะครับได้หมูยอแล้ว อันนี้นะครับก็จะเป็นครัวเล็กๆที่บ้านของเรา ก็ไม่ค่อยได้ทำกินส่วนมากก็จะสั่งเพราะว่า เวลาที่อยู่บ้านก็คือนอนพยายามนอน เวลากลับบ้านก็คือนอนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยกินด้วย กินไม่ค่อยเป็นเวลา เพราะว่างานบางวันก็มีงานกลางวันบางวันก็มีงานกลางคืน อยู่บ้านก็อยู่แบบรีบๆ
กลับมาแค่อาบน้ำ
นะครับ กลับมาแค่อาบน้ำบางวันเนี่ย บางวันรีบจนบ่ได้เข้ามาบ้านเนาะขับรถผ่านหนึ่งสี่ก็มี มองเห็นหลังคาบ้านตัวเอง
มีรอบที่แล้วแหละที่นานสุด
ไปจอด
นานสุดแบบ ตั้งแต่เรา ไปเดินสายอ่ะ
อืม
ปกติก็คือ นานสุดก็น่าจะเป็น สี่วันสามวันอะไรเงี้ย แต่รอบเมื่อกี้คือแบบ เจ็ดวัน
ได้ไข่หรือยังครับ
ยังค่ะ เอามาเลยสักประมาณสี่ฟอง
ใส่สี่ฟองนี้ โอ้โห เต็มที่
ได้แล้วนะนี่พี่
ได้เลยครับปรุงเลยครับ อ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงค่ะ
ซอส ไข่สี่ฟอง เพื่อลูกสี่คน
อ๋อ
เอาอีกฟองหนึ่ง
หนูอยาก
มันใช้ไม่ได้แล้วครับ
อ้าว
ตลอดเลยเอา เจ้าของที่ปรุงเลยบ่ นี่นะครับวันนี้เรา
เดี๋ยวเราพักหม้อไว้ก่อน
ได้กิน มาม่าสูตร
เพื่อที่จะแบบ
เส้นหมี่ บะหมี่ หมี่ขาว
ขออนุญาต
รสหมูสับ
ใส่ มันคือก๋วยเตี๋ยวหวานเฮา
อืม
แม่เขาชอบกินรสนี้มากเลย นี่แต่เราเป็นคนมักกินเส้นนี้
ไม่ไม่เอาไข่ใส่เลย
แป๊บนึงค่ะขออนุญาตคนก่อน
เขาเลยใส่เห็ดเอง
อืมขอยังย้อนทับพี่ใหญ่อยู่ตอนนี้ เตียงอยู่เฉยๆได้ไหมล่ะ แล้วก็จะมาบอกว่าเขาทำอะไรไม่เป็นเลย
โอ้น่ากินมากเลย ตัวเองอ่ะน่ากิน อืม นี่ ไข่มันก็สู้ชีวิตเนาะ
ใช่
อยู่ตู้เย็น
มีตู้เย็นน้ำห้องบ่
อืม อืมขนาดใส่น้ำเยอะ โอ้โหน่าอร่อยมากเลยทุกคน
จริงๆอ่ะหนูว่ามัน
ตีสี่นะครับ
โอเคยังอ่ะ
ได้แล้วนะ
เราปรุงได้เลยเนาะ
ครับ
เราแบบมีเดียมหรอไข่
อืมไม่ต้องสุกมาก
เหรอ
โอ้ยเอาอีกหน่อย อืม นะครับ
จริงๆน้ำมันเยอะอยู่นะคะนี่ ล้นหม้อหนูใส่ทั้งสองขวด กันไกลว่าเขาเหรอได้เนี่ย
แต่นานๆทีบางทีเราก็นึกอยากกินเนาะ จริงบางทีแบบบางวันคิดอะไรไม่ออก จะ
ก็ต้องเปลี่ยนกันดูแลนะครับนี่แหละคือความน่ารักของซ้อแอนกับบอสบอยบอสบอยก็เป็นสามีตัวอย่างพ่อบ้านตัวอย่างซ้อแอนก็เป็นแม่บ้านตัวอย่างดูแลกันและกัน กับการใช้ชีวิตคู่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่กันสองคน เพราะว่ายังบ่ทันได้มีลูกเดี๋ยวอีกจักหน่อยมีลูกแล้วก็อาจสิอู้ นะครับอืมบ่อยากคิดเลยนะครับคงสิมีความสุขหลายกว่านี้บอสบอยกับซ้อแอน บอกเลยว่าคงสิ ได้เลี้ยงลูกนะครับแบบเต็มที่แล้วก็ลูกบ้านก็คงสิยิ้มคงสิดีอกดีใจนะครับเอาเดี๋ยวรอเพราะว่าเดือนหน้าเดือนมิถุนายนนี่ค่อนข้างที่สิ วันเวลาเวลาพักหลายสำหรับซ้อแอนนะครับคิวงานเดือนมิถุนาออกมาแล้วนะครับมือหยุดมือพักวงนี่หลาย เออผู้จัดการไกลตรงก็บอกว่าให้เวลา เอ่อบอสบอยนี่ได้ปั๊ม <laughs> นะครับเอาเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับดูแลกันไปและนี่แหละคืออีกหนึ่งโมเมนต์อีกความน่ารักของบอสบอยกับซ้อแอนที่หยิบมาฝากโอ้เห็นแบบนี้แล้วเป็นตะกินพี่น้องอืม เดี๋ยวเฮ็ดคลิปแล้วสิไปหากินคือกันล่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ